สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะขณะนี้ น้องใบหม่อน กำลังถอนขนเป็ดนะคะ ถอนขนเป็ดอยู่ค่ะ
เดี๋ยวอยากเป็นแม่นี่
เห็นไหม เห็นไหม ดูที่มองที่มันเห็นเป็ดไหมดูให้หน่อยเห็นไหม
เห็น
ล่ะ เห็นเธอไหม
ไม่
ล่ะ เห็นไหมเห็นเธอไหม
เห็น
ล่ะ หัวขาดไหมเห็นเต็มหัวไหม
<laughs>
เห็นเต็มอยู่ใช่ไหม
เห็นเทมอยู่
ล่ะเธอนั่งดีๆนะเดี๋ยววอออก
ไม่ได้ออกใส่กางเกงมา
เหรอใส่กางเกงมากลัวมันจะลอดขากางเกงออกอ่ะ <laughs> อ่ะน้องใบหม่อนช่วยถอนขนเป็ดอ่ะ เป็ดตัวบักใหญ่
แม่มัน
พ่อมันดิมันเป็นตัวผู้หรือเปล่า
ตามตัวผู้เดี๋ยวตัวเมีย ฮะ
ถามมันที่
ตัวผู้แต่ตัวเมียตัวผู้ครับ ตัวผู้จะเป็นผู้ชายสิ อะไรกระเด็นใส่หน้าฉัน เอง
ถอนขนเป็ดอยู่กับน้องใบหม่อน
มันตัวอะไรอ่ะ
มีรอยอายกัดมันบ่
มีรอยไอ้กัดมันบ่ตา
เฮ้ย มีอะไรกัดไหม ไม่มี
มีรอยไอ้กัดมันคือตายได้ มันก็มี
ตรงนี้
แต่ว่าถ้ามีรอยกัดมันต้องเขียวแม่นบ่
ใช่ทำไมมันไม่เขียวอ่ะ
ผมมี
ตรงนี้มันไม่เขียวเขียวแล้วตรงนี้
ถอนขนเป็ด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 เห็นเป็ดไหมดูให้หน่อยเห็นเป็ดไหม
เห็น
เห็นเต็มไหม
เต็มเลย
เออเอาเต็มเต็มอย่างเงี้ยแหละ
เห็นเต็มเต็มตาเลย
เออ
ไอ้ตาอย่าท้าของหนูไปหมดสิ อี <laughs> หางมันมีสิวด้วย
หางมันใช่ไหม <laughs> เป็นสิวเป็นยังไงวะ
สิวเป็นก้อนใหญ่ๆ
เหรอ
วันนี้จะไปดูหมอลำ
โอ้วันนี้เขาจะไปดูหมอลำอีกนะเขาบอก
ไปดูหมอลำอะไรนะ
อังเอยเหรอเอิงเอย <laughs> อุ๋งอายเหรอ
ไม่ใช่ อุ้งอาย
เหรอ
อุ้งอุ้ง อุ้ง
อังอายเหรอ
อังอาย
<laughs>
ไม่เห็นแล้วก้มไปที่ติง
เหรอ
จิบ
เห็นเธอไหมล่ะ
ไม่อยากให้เห็นน่ะ
เหรอ ก็เห็นหน้ามั่งนิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยสาวฟันหลอ <laughs> ไม่อยากให้เห็นหน้าใช่ไหมไม่เห็นก็ไม่เห็น
เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นเห็นแต่เป็ด
เฮ้
<laughs> เห็นฉันก็ได้ ไม่เห็นเธอเห็นฉันก็ได้เนี่ย
เห็ น เห็น
เต็มเต็มเลย
นั่นที เต็มเต็มตาเลยนะ
เต็มเต็มเลย <laughs>
เต็มเต็มตาสองข้างเลยนะ
เหรอ เดี๋ยวรู้ได้กี่นาทีแล้ว ไม่เอาเยอะหรอก ได้หนึ่งคลิปก็ยังดี โอ้ย3 นาทีแล้ว
ทำไมต้องใส่แว่นตาด้วย
เอามันครบ8 นาที ไม่ใส่แว่นตาก็มองไม่เห็นสิคะแว่นตาอ่านหนังสือนะคะ
นี่ หนูทำแบบนี้
นะ
มันออกหมดเลย
นะ น้องใบหม่อนมาช่วยถอนขนเป็ด
ที่มันไม่ออกถอนเนี่ย เอาหัวมาที่ฉันสิ
รอยมันฉ่ำตรงนี้บ่
รอยแมงอะไรกัด ให้เห็น
เดี๋ยวอกมันฉ่ำบ่เนี่ย
มันช้ำอ่ะ
อืม
เนี่ยช้ำตรงเนี้ย
อืม
เจ็บ แล้ว นี่ ยายนี่ได้ไปเลย
อืม อืม
รู้ไหม ตากว้างเขาขายงัว
เก่งจังเลยวะ เหรอ
ไปตัวหนึ่ง
เหรอ เมื่อวานนี้ใช่ไหม ตอนเย็น เออ เห็นรถขนวัวมาอยู่ ตัวผู้หรือตัวเมียตัวหนุ่มเหรอ ตัวสีแดงเหรอ
ไม่ใช่มันตัวสีขาว
เหรอ อ๋อ เหรอ เขาซื้อแล้วมั้งเขาเพิ่งมาจับหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาจับแต่เมื่อวานอะ
เออ เขาซื้อเขามาจับไปคอก
เขาซื้อใหม่ไง
อืม เขาขายตั้งนานแล้ว เขาเพิ่งจะมาจับ
จับตัวไหน
จับเมื่อวาน
เพิ่งมาจับออก
เออ เพิ่งมาจับออกไปคอกเขา
<laughs> ตาอย่างตีมันสิ
เอามีมดตัวนี้ ถอนถอนช่วยกันถอนเร็วเร็วเร็วเดี๋ยว
รูปมันสิรูปมันนะ ทำไมยายไม่รูปอ่ะ
รูปมันออกไหมล่ะ
ออกเนี่ยออกเนี่ย เห็นไหมออก
เหรอ
ยายเสื้อเนี่ย
ถอนขนเป็ดนะ
<coughs> อ่ะแม่ แต่เราไม่ได้เป็นใคร
เธอจามจามเดี๋ยวก็เป็นไข้นะ เธอต้องเตรียมเสื้อผ้าใส่หนาๆนะ อากาศเย็นมาอีกรอบก็ แล้วคนก็เป็นไข้เป็นหวัดอีกแล้ว
พี่ออม ปวดหัว
ยอม อืม อืม
<coughs> ไปโรงเรียนหนูใส่เสื้อแขนยาวทุกวัน
อืม
บางวันที่มันร้อนหนูก็ไม่
อืม
ที่มันหนาวหนาวที่มันหนาวหนาวเกินหนูก็ใส่ตากแดด
เหรอ
<coughs> ที่ไม่ได้ไปโรงเรียนอ่ะที่มันหนาวกว่านี้ตากแดดนอนเลย
เหรอ เห็นเป็ดไหมเธอ
เห็น
เห็นพอดีไหมตรงเนี้ย โอเค
ก้มลงดิ
โอเคไหม โอเคยัง
โอเคแล้ว
เหรอ ให้เห็นแค่มือกับเป็ดก็พอ
เอ็นอยู่ เฮ้ยเน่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 
สวัสดีกล้องยังอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
ไม่เห็นหน้าหรอก
เหรอ
เยี่ยมเลย
เดี๋ยว เหรอเยี่ยมเลยเหรอ
ป่องปังปังป่องลังป่อง
ถอนเร็วๆถอนเร็วๆ
นี่ไงหนูถอนหมดหัวแล้วนี่
อืม
ตรงนี้ไม่ได้ เย็นเย็นนอน เย็นเลยนอน
ตะวินจะทำเมนูอายถามตะวินนะ
ดูสิ ยายดูนี่สิ
อืม
เอามาใกล้ๆหนู หนูแกะไม่ได้โอ้อันนี้หนูได้ชิ้นใหญ่เลยอ่ะ
เหรอ
ทำไมทุกคนไม่ทำเหมือน เป็นช่วงกู หยิบออก อีกมือหนูถอนอีกมือเอาไว้ให้ยาย เย้กอดไปเลยยาย เฮ้ยยายแย่งหนูทำไม
อ๋อแย่งที่ไหนล่ะเยอะแยะเห็นไหมเต็มตัวอยู่
หนูจะดึงอันนี้ยายมาดึงของหนู
เหรอ
ใส่แขนตา แขนตามีลายจุดด้วย
เหรอ อ้าวทำเร็วๆ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ
ยายตาเป็นเป็ด
เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะจ้า
ยาย ตาเป็นเป็ด
จ้า